สวัสดีครับ ยินดีได้พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาบอกวิธีโหลดแอปเป๋าตังนะครับ เพื่อเตรียมรับเงิน 3,000 บาท จากกรณีที่รัฐบาลผุดโครงการนำมาตรการคล้ายกับชิมช็อปใช้ กลับมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ เน้นการจับจ่ายไปยังผู้ค้าขนาดเล็ก แม่ค้าแผงลอย แม่ค้าหาบเร่นะครับ วันนี้ผมมีวิธีโหลดแอปเป๋าตังมาฝากนะครับ 7 ขั้นตอนง่ายๆนะครับ จะได้ไม่พลาดสิทธิ์นะครับ เพราะรัฐบาลจำกัดสิทธิ์แค่ 15 ล้านสิทธิ์เท่านั้นนะครับ 1. เข้าไปที่ Play Store หากคุณใช้สมาร์ทโฟนในระบบปฏิบัติการ Android นะครับ และ App Store หากคุณใช้ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ 2. ค้นหาแอปพลิเคชันโดยพิมพ์คำว่าเป๋าตัง ภาพโลโก้เป๋าตังคือกระเป๋าตังสีฟ้านะครับ 3. ทำการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังพร้อมกับทำการติดตั้งลงเครื่องได้เลยครับ 4. เปิดแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ติดตั้งขึ้นมา จะพบว่าแอปพลิเคชันเป๋าตังต้องการยืนยันตัวตนผู้ใช้งานของคุณ ผ่านรหัสลับ OTP ซึ่งจะต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือผู้ใช้งานลงไป เพื่อรอรับรหัส OTP นะครับ 5. จากนั้นระบบจะทำการส่งรหัส OTP มาทางข้อความในโทรศัพท์มือถือของท่าน พอได้ข้อความมาแล้วก็ให้ท่านกรอกรหัสนั้นลงแอปกระเป๋าตังเลยครับ 6. ระบบจะขอพินหรือรหัส 6 หลัก ผู้ใช้จะต้องตั้งรหัสความปลอดภัย 6 หลัก เพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกครั้ง ดังนั้นผู้ใช้จึงต้องตั้งรหัส 6 หลัก นี้ไว้ให้ดีเพื่อใช้ในการเข้าสู่แอปพลิเคชันเป๋าตังต่อไป 7. เมื่อได้รหัส 6 หลักแล้ว ก็สามารถนำรหัสนี้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเขาจะให้ลงทะเบียนวันไหนนะครับ คอยฟังข่าวสารนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะนำมาเสนออีกทีนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวนะครับ สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปผมก็ขอให้ท่านผู้ชมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมข่าวสารครั้งใหม่นะ